โอเคผมกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Racing in Car นะผมเกมนี้บอกเลยว่าโคตรชอบโคตรโปรดโคตรเกมโปรดเลยนะครับผม ก็อาจจะเล่นถี่บ้างนะเพราะเกมผมชอบจริงนะเกมเนี่ย เดี๋ยวเราเอา เล่นออนไลน์ไหมไปออนไลน์เพราะปกติเราก็เล่นออนไลน์เนาะ แต่วันนี้ขอแต่งรถสวยๆหน่อยแล้วกัน ขอเอา GTR มาเล่นนะ GTR อยู่ไหนวะ อยู่ไกลไหมใน GTR จริงๆคันนี้ไม่ต้องแต่งก็ได้เนี่ย สามารถซื้อได้แล้วก็อัปเกรด แล้วก็อัปเกรดไปยังวะ ลืมปิดเน็ตอีกแล้วโอ้โหจะบ้า ก็ถ้าเข้าก็ปิดเน็ตด้วยนะมันจะได้ไม่โฆษณาอย่างงี้นะ ในเราอัปเกรดเลยเอาให้ตันเอาให้ตัน เขาจะปรับเป็นตำรวจได้ด้วยเหรอ อ๋อเอานี่อะไรเนี่ย no damage อ๋อคือแบบเราชนแล้วก็จะ รถก็จะไม่พังนะครับก็ซื้อไว้ก่อนนะ แล้วก็นี่คือการแต่งนะโหโฆษณาอีกแล้วว่าน่ากดเลย โอ้โหจะรั่วโฆษณาอย่างเยอะผมไม่ได้ปิดเน็ตไงแต่ว่าผมจะเล่นออนไลน์ไงผมปิดเน็ตไม่ได้ เพราะถ้าปิดเน็ตก็จะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับก็ เปิดเน็ตไว้นะครับ โอเคเราสามารถแต่งอะไรได้บ้างโอ้แต่งสีด้วยครับ สีขาวนี่แหละ เปลี่ยนแค่ควันก็พอแล้วนะ ขอควันแดงแล้วกัน สปอยเลอร์ก็ต้องใส่นี่ใหญ่ๆไป โอเคผมไม่แต่งเยอะแล้วกันนะไฟใต้ล้อก็ต้องใส่นะครับเลยไฟอยู่ไหนวะ ไฟ ผมเปลี่ยนยางเลยแล้วกันนะ นี่ <coughs> ไฟใต้ล้อมันอยู่ไหนวะน้อง อันนี้ไม่ใช่ นีออน อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่นะ เอาไฟอยู่ตรงไหนวะ ไม่มีเหรอโอ้ช่างมันแล้วกันนะฮะ ไปขับเล่นกันดีกว่ามา online mode นะครับผม นี่ มีคนเล่นอยู่นะ อามัด ป่า โฆษณา ก็จะเยอะหน่อยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะ เกมฟรีนะเฮ้ยเกมนี้น่าสนใจว่ะ เฮ้ยเกมนี้น่าสนใจ เฮ้ยเกมนี้ผมเคยเล่นนี่ <coughs> เกมนี้ผมเคยเล่นนี่ เนี่ย HSB Multiplayer Race โอเค ผมเคยเล่นในเกมเนี้ย <coughs> แต่ว่ามันจะเป็นตัว mod มันจะมีรถแบบ ไอ้รถเขาเรียกว่าอะไรรถที่มันมีไอ้คอกอ่ะ เป็นเพื่อไอซูซูอะไรเงี้ยเป็น mod ไอซูซูนะ ผมก็เคยเล่นนะเกมนี้ นานแล้วแหละมา กดอะไรวะ มันเงี้ย เราดูคนตรงไหนวะ เราจะรู้ได้ว่าคนอยู่ตรงไหนเนี่ย เราจะหาเขาเจอปะเนี่ย เหมือนตัดไอ้ตัดกดไปครับแต่มันไม่มีควันออกมันไม่มีไฟออกอ่ะ แต่รถแรงจัดเลยอ่ะ ผมชอบมากเลย วิ่งมา200ด้วย ทางตรง ไม่ถึงเหรอเฮ้ยนี่ไงถึงอยู่ เฮ้ยถึง200เฉยวะ แรงว่ะ เดี๋ยวเราลองเผายางที่ควันมันจะเป็นสีแดงหรือเปล่าอ๋อนี่ไงควันแดงครับควันแดงควันแดง ได้อยู่ ถ้าปรับกล้องได้นะครับก็ โอ้โหเท่จัด <coughs> เฮ้ยนี่ไงสวัสดีเพื่อนไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตาฝาดตาฝาด เขาอยู่ไหนกันวะน้อง โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสเกมนี้ก็แนะนำนะถ้าใครอยากเล่นจริงๆก็ไปหาสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะเพราะเล่นโหมดออนไลน์มันคนมันน้อยนะผมเกมนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย